สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะฟังดูเข้มข้นนิดหนึ่งนะคะ คือเรื่องธุดงค์ 13 ค่ะ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติพิเศษพิเศษเลยสำหรับพระภิกษุในพุทธศาสนาเรา ที่ท่านเน้นชีวิตเรียบง่ายมากๆ แล้วก็ การขัดเกลาตนเองแบบถึงที่สุดเลย แล้วก็สละความสุขทางโลกไปเยอะมาก เราก็มีข้อมูลมีเอกสารที่อธิบายรายละเอียดข้อวัตรทั้ง 13 ข้อนี้อยู่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดหนึ่งว่า ธุดงค์นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีข้อปฏิบัติอะไรบ้าง และที่สำคัญมากๆเลยคือทำไมพระภิกษุบางรูปท่านถึงเลือกจะเดินบนเส้นทางที่ดูเหมือนจะ ลำบากขนาดนี้คะ มันท้าทายมากๆเนาะแต่ก็ชวนให้เราแบบสงสัยว่าแก่นแท้จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ เผื่อว่าจะมีบทเรียนอะไรให้เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้บ้าง เอาล่ะค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ช่วยอธิบายภาพรวมก่อนนิดนึงค่ะว่าคำว่าธุดงค์เนี่ยหลักการจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ ในข้อมูลบอกว่าเป็นข้อวัตรอันเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
13 ข้อครับ ซึ่งต้องย้ำว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ ท่านสมัครใจเองนะครับ ไม่ใช่ข้อบังคับในพระวินัยที่พระทุกรูปต้องทำแต่เป็นทางเลือกสำหรับท่านที่เห็นประโยชน์ และก็มีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษจริง ๆ ที่จะฝึกตนเองแบบเข้มข้น เพื่อจะกำจัดกิเลส หรือพวกสิ่งเศร้าหมองในใจเรานี่แหละครับ อย่างความโลภความอยากได้ ความโกรธ ความขัดเคืองใจ หรือความหลง ความไม่รู้ตามจริง แล้วก็พวกความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ด้วย คือจุดประสงค์หลักเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่การทรมานตนเองให้ลำบากเล่นๆ หรือว่าไร้เหตุผลนะครับ แต่เป็นการใช้ความลำบากนั่นแหละ เป็นเครื่องมือหรือเป็นอุบาย ในการฝึกจิตใจเรา ลดความสะดวกสบายลง ลดสิ่งล่อใจต่างๆ เพื่อให้เราได้เห็นกิเลสของตัวเองชัดขึ้น แล้วก็ฝึกที่จะไม่ตกเป็นทาสของมัน วิถีธุดงค์เนี่ยก็เลยส่งเสริมคุณธรรมสำคัญสำคัญสองอย่าง คือสันโดษ
สันโดษ
ครับ คือความยินดีความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เท่าที่จำเป็นจริง ๆ กับการดำรงชีวิต กับอีกอย่างคือวิเวก คือความสงัดทั้งทางกาย คือห่างจากผู้คน ห่างจากสิ่งรบกวนต่างๆ แล้วก็ทางใจด้วย คือให้สงบจากความคิดฟุ้งซ่านหรือกิเลสต่างๆ ที่มันมารบกวนจิตใจครับ
อืม ฟังดูแล้วต้องใช้ความตั้งใจสูงมากๆจริง ๆ ค่ะ ใน 13 ข้อนั้น พอจะแบ่งเป็นกลุ่มๆ ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นได้ไหมคะ เห็นมีหลายข้อเลยที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยที่ดูจะต่างจากวิถีปกติมากๆเลย อย่างเช่นการอยู่ป่าที่เรียกว่าอรัญญิกังคะ หรือว่าอยู่โคนไม้ รุกขมูลิกังคะ หรือไปกว่านั้นคืออยู่กลางแจ้งเลย อัพโพกาสิกังคะ การที่เราสละความสบายเรื่องที่อยู่แบบนี้ค่ะ มันไปช่วยขัดเกลาจิตใจในมุมไหนได้บ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ข้อปฏิบัติพวกนี้นะครับ มุ่งตรงไปที่การลดความยึดติดใน ความสะดวกสบายทางกาย และก็ความผูกพันกับสถานที่ อย่างอรัญญิกังคะเนี่ยก็คือการตั้งใจไปอยู่ในป่าเลยครับ ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร ตามหลักก็คืออย่างน้อย 500 ชั่วธนูหรือประมาณ 2 กิโลเมตร ประโยชน์หลักๆ เลยก็คือได้ความสงัดไงครับ มันช่วยให้มีสมาธิในการภาวนาได้ง่ายขึ้น ลดสิ่งรบกวนทางตาทางหู ที่มันอาจจะไปกระตุ้นกิเลสได้
ค่ะ
ครับ ส่วนรุกขมูลิกังคะ อันนี้ก็คือการอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ ไม่สร้างกุฏิหรือที่พักอะไรที่เป็นถาวรเลย ข้อนี้มันฝึกให้เราไม่ผูกพันกับที่อยู่ไงครับ ต้องพร้อมที่จะย้ายไปเรื่อยๆทำให้ต้องพึ่งพิงธรรมชาติจริง ๆ ยอมรับสภาพดินฟ้าอากาศตามที่เป็นไป อันนี้เป็นการฝึกความอดทนโดยตรงเลย และก็ได้พิจารณาเห็นความไม่แน่นอน คืออนิจจังของทุกสิ่งรอบตัว แล้วก็ของตัวเราเองได้ชัดเจนขึ้นด้วย ลมมา แดดออกฝนตกก็ต้องเจอหมด
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คืออัปโภกาสิกังคะ อันนี้คืออยู่กลางแจ้งจริง ๆ เลย ไม่อาศัยแม้แต่ร่มไม้หรือว่าชายคาอะไรเลย ข้อนี้เรียกว่าเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนแบบสุดๆ เลยครับ ทั้งแดด ทั้งลม ฝน ความร้อน ความหนาว มันช่วยขัดเกลาความกลัว ความกังวล แล้วก็ความยึดติดในความสบายได้มากเลยทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นด้วย
โห
อ๋อ แล้วก็ยังมีอีกข้อที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ คือยถาสันทิติกังคะ อันนี้หมายถึงการอยู่ในเสนาสนะ หรือที่นอนที่นั่งเนี่ย ตามที่เขาจัดไว้ให้เลย ไม่เลือกที่ดีกว่า สะดวกกว่าหรือที่ตัวเองชอบมากกว่า เช่น สมมุติมีกุฏิว่างหลายหลัง เขาจัดให้หลังไหนก็อยู่หลังนั้น ไม่ไปร้องขอจะเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นการฝึกจิตไม่ให้เลือกที่รักมักที่ชัง ลดความติดใจในความสบายความพอใจส่วนตัวครับ
ไอความผูกพันกับที่ของเราหรือความสบายของเรานี่มันฝังลึกจริง ๆ เนาะ แล้วพอมาถึงเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยอย่างอาหารการกินล่ะคะ อันนี้ก็เห็นมีข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเหมือนกันอย่างการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร หรือปิณฑปาติกังคะ การฉันในบาตรปัตตปิณติกังคะ หรือการฉันมื้อเดียวที่ในข้อมูลเรามีเอกาพานิกังคะ ซึ่ง น่าจะหมายถึงเอกภัตติกังคะหรือเปล่าคะที่แปลว่าฉันมื้อเดียว สิ่งเหล่านี้มันช่วยฝึกจิตใจยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ กลุ่มข้อปฏิบัติเกี่ยวกับอาหารหรือที่เรียกว่าโภชเนปฏิกูลสัญญาเนี่ยก็ล้วนมีเป้าหมายเพื่อลดความติดใจในรสชาติ หรือตัณหาในรสนั่นแหละครับ ลดความสะดวกสบาย แล้วก็ฝึกให้เห็นอาหารเป็นแค่ปัจจัย 4 เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้ปฏิบัติธรรมต่อไปได้ เท่านั้นเอง เริ่มจากปิณฑปาติกังคะ ก็คือการฉันเฉพาะอาหารที่ได้จากการเดินบิณฑบาตเท่านั้น ไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันตามบ้าน หรือรอรับอาหารที่คนเอามาส่งที่วัด ข้อนี้เป็นการฝึกความเป็นอยู่ง่าย ๆ ครับ ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเตรียมอาหาร ไม่ไปรบกวนญาติโยมมากไป แล้วที่สำคัญคือฝึกความสันโดษ คือไม่คาดหวังว่าจะต้องได้อาหารดีๆ หรืออาหารที่ถูกปากเราเสมอไป
ค่ะ
และที่มันต่อเนื่องกันเลยนะครับคือ สุปทานาจริกังคะ อันนี้หมายถึงการรับบิณฑบาตตามลำดับบ้านไปเรื่อยๆเลย ไม่ข้ามบ้านที่ไม่ศรัทธา หรือไม่เจาะจงไปรับเฉพาะบ้านที่รู้ว่า บ้านนี้ทำอาหารอร่อย หรือบ้านที่เราสนิทด้วย ข้อนี้เป็นการฝึกจิตโดยตรงเลยครับ คือฝึกไม่ให้เกิดความลำเอียง ไม่ให้ติดในรสชาติอาหาร หรือติดในตัวบุคคลผู้ให้ทาน ทำให้พิจารณาอาหารที่ได้รับมาอย่างเท่าเทียมกัน ว่าเป็นแค่ธาตุหล่อเลี้ยงร่างกายเฉย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ๆ ทีนี้พอได้อาหารมาแล้วก็มีข้อปัตตปิณฑิกังคะ คือการชั้นอาหารรวมลงในบาตรแค่ใบเดียวเท่านั้น ไม่ใช้ภาชนะอื่นเลย พวกจาน ชามหรือถ้วยต่างๆ แม้จะมีคนเอามาถวาย ท่านก็จะเทรวมลงในบาตร อันนี้มันช่วยลดความกังวลเรื่องภาชนะครับ ลดความเพลิดเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันอาจจะเกิดจากอาหารหลาย ๆ อย่างที่จัดแยกไว้สวย ๆ หรือจากภาชนะดีๆ มันช่วยให้พิจารณาอาหารได้ง่ายขึ้น แล้วก็ฝึกให้รู้จักประมาณในการบริโภคด้วย คือพอเห็นอาหารทั้งหมดรวมกันในบาตรก็กะปริมาณได้พอดี
อืม ค่ะค่ะ
และข้อที่มักจะถือคู่กันก็คือการจำกัดเวลาแล้วก็จำนวนมื้อครับ มีเอกสานิกังคะ คือการฉันณอาสนะเดียว หรือฉันหนึ่งเดียว หมายความว่าพอนั่งลงฉันแล้วก็ฉันให้เสร็จในคราวเดียวเลย ไม่ลุกไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาฉันต่อ หรือฉันจุกจิกหลายครั้งในมื้อนั้น อันนี้ก็ฝึกให้มีสติอยู่กับการฉัน ไม่พะวงเรื่องอื่น แล้วก็เอกพัตติกังคะที่เมื่อกี้คุณถามถึง ที่ในเอกสารอาจจะคลาดเคลื่อนเป็นเอกพานิกังคะนะครับ อันนี้คือการฉันวันละมื้อเดียวเท่านั้น พออิ่มในมื้อนั้นแล้วก็จะไม่ฉันอาหารอะไรอีกเลยตลอดวัน ยกเว้นพวกน้ำปานะที่ท่านอนุญาต
โห มื้อเดียวเลย
ครับ ข้อนี้ประโยชน์ชัดเจนมาก คือช่วยลดภาระในการแสวงหา จัดเตรียมแล้วก็ฉันอาหารลงไปได้เยอะมาก ทำให้มีเวลาเหลือสำหรับปฏิบัติภาวนามากขึ้น ลดความกังวลเรื่องปากท้อง แล้วก็ฝึกการรู้จักประมาณในการบริโภคอย่างแท้จริงเลยครับ ช่วยให้ร่างกายเบาสบาย ไม่อึดอัด ไม่ง่วงเหงา ซึ่งมันก็เอื้อต่อการทำสมาธิด้วย
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าแต่ละข้อเนี่ยมีเหตุผลในการฝึกฝนจิตใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปเฉยๆ พอพูดถึงปัจจัย 4 นอกจากที่อยู่อาหารแล้วเนี่ย เรื่องเครื่องนุ่งห่ม ก็มีข้อปฏิบัติเฉพาะเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างการใช้แต่ผ้าบังสุกุล ปังสุกุลิกังคะ แล้วก็การมีผ้าแค่3ผืน หรือเตจีมลิกังคะนะคะ
ถูกต้องครับสองข้อนี้ก็มุ่งเน้นไปที่การลดละความยึดติดในวัตถุแล้วก็ความสวยงามเหมือนกันครับ ปังสุกุลิกังคะ คือการใช้เฉพาะผ้าบังสุกุลเท่านั้นคำว่าบังสุกุล แปลว่าเปื้อนฝุ่น หมายถึงผ้าที่คนเขาทิ้งแล้ว อาจจะทิ้งตามกองขยะ ข้างทาง หรือเป็นผ้าห่อศพในป่าช้า พระท่านก็จะเก็บผ้าพวกนั้นมาซักให้สะอาด ขจัดกลิ่น เอามาย้อมด้วยสีจากเปลือกไม้แก่นไม้ แล้วก็เอามาเย็บประติดประต่อกันเป็นจีวรใช้เอง จะไม่รับผ้าใหม่ๆ ดีๆ ที่ญาติโยมเอามาถวายเลย
อ๋อ คือต้องหาจากของที่ทิ้งแล้วเท่านั้น
ใช่ครับ การทำแบบนี้เป็นการขัดเกลากิเลสที่เกี่ยวกับความสวยงาม ความประณีตโดยตรงเลยครับ ฝึกให้ไม่ติดในของดีของใหม่ ลดความทะยานอยากในวัตถุภายนอก แล้วที่สำคัญคือ ลดความยึดถือในรูปลักษณ์ภายนอก ทั้งของตัวเองและของคนอื่น ให้มองเห็นคุณค่าที่แก่นแท้ข้างในมากกว่า ส่วนเตจีวริกังคะ ก็คือการมีผ้าแค่3ผืนที่จำเป็นจริงๆ เท่านั้นครับ ได้แก่ สบงคือผ้านุ่งชั้นใน จีวรคือผ้าห่มหรือผ้านุ่งชั้นนอก และสังฆาติ คือผ้าพาดบ่าหรือใช้ห่มซ้อนเวลาหนาว จะไม่ใช้หรือเก็บสะสมผ้าผืนอื่นเกินกว่านี้เลย เป็นการฝึกความสันโดษ มักน้อย รู้จักพอในปัจจัย4อย่างแท้จริง ทำให้ชีวิตเบาสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องดูแลรักษา หรือห่วงแหนสมบัติอะไรครับ
ค่ะ จากที่พักอาศัย อาหาร มาถึงเครื่องนุ่งห่ม ทุกอย่างนี้ดูจะนำไปสู่ความเรียบง่าย ลดความผูกพันลงเรื่อย ๆ เลยนะคะ แต่มีข้อหนึ่งที่ดิฉันสะดุดใจเป็นพิเศษเลย แล้วก็คิดว่าหลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกัน คือข้ออยู่ป่าช้าหรือโสสานิกังคะนะคะทำไมถึงต้องไปอยู่ในสถานที่ที่คนทั่วไปมองว่าน่ากลัว หรือบางทีก็ว่าไม่เป็นมงคลอย่างป่าช้าด้วยล่ะคะ จุดประสงค์ที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ความสงัดมันคืออะไรอะคะ
ครับ ข้อโสสานิกังคะหรือการอยู่ป่าช้าเนี่ยถือเป็นอุบายวิธีที่ต้องบอกว่าทรงพลังอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ในการเจริญกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือมรณานุสติ การระลึกถึงความตายอยู่เสมอๆกับอสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาความไม่งามของร่างกาย ป่าช้าในสมัยพุทธกาลหรือบางทีในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ทิ้งศพหรือที่เผาศพ ซึ่งพระธุดงค์ที่ท่านถึงข้อนี้ก็จะเข้าไปพักอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเลย
โอ้โห
ครับ การได้เห็นซากศพในสภาพต่างๆ ตั้งแต่ยังสดๆอยู่ เริ่มเน่าเปื่อย ขึ้นอืด มีน้ำเหลืองไหลออกมา ถูกสัตว์กัดแทะจนเหลือแต่กระดูก หรือเห็นการเผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันเป็นการบังคับให้จิตเราเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวของชีวิต ที่คนส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยง นั่นก็คือความไม่เที่ยงหรืออนิจจังของชีวิต ความเป็นทุกข์หรือทุกขังที่ต้องเจอความเจ็บป่วยแก่แล้วก็ตาย และความเป็นอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงบังคับบัญชาไม่ได้ของร่างกายนี้
อืม
การพิจารณาซากศพโดยตรง หรือเราเรียกว่าอสุภะ10อย่างเนี่ย มันจะช่วยคลายความกำหนัดยินดีในรูปกายของตัวเอง และของคนอื่น ลดความหลงใหลในความสวยงาม ลดความยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ นอกจากนั้นการอยู่ในที่ที่น่ากลัว มีเสียงโหยหวน หรือบรรยากาศวังเวง มันยังเป็นการฝึกจิตให้กล้าหาญให้เผชิญหน้า และก็เอาชนะความกลัวต่างๆ โดยเฉพาะความกลัวตาย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงเลยนะครับ การอยู่ป่าช้าจึงไม่ใช่แค่การหาที่สงบสงบ แต่เป็นการเข้าไปเรียนรู้บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับชีวิตและความตาย จากอาจารย์ใหญ่ก็คือซากศพนั่นเองครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว รู้สึกได้ถึงความเข้มข้น แล้วก็ความมุ่งมั่นที่ต้องใช้ในการปฏิบัติแต่ละข้อจริง ๆ ค่ะ มันคือการจงใจพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆ เพื่อฝึกฝนจิตใจอย่างแท้จริงเลยนะคะคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นในใจคนทั่วไปก็คือ ทั้งหมดนี้มันดูเหมือนเป็นการทรมานตัวเองหรือเปล่าคะ แก่นแท้จริง ๆ ของธุดงควัตรเหล่านี้ สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีและสำคัญมากครับ คำตอบก็คือ ไม่ใช่การทรมานตนเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ หรือเพื่อจะโอ้อวดว่าตัวเองเก่งกล้าทางกายนะครับ จุดประสงค์ที่แท้จริงอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือ การขัดเกลากิเลสครับ ทุกข้อปฏิบัติของธุดงค์เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำไว้สำหรับผู้ที่ต้องการฝึกฝนตนเองอย่างจริงจัง เพื่อให้รู้เท่าทัน แล้วก็สามารถลดละตัณหา คือความทะยานอยากในรูปแบบต่างๆ แล้วก็อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสบายทางกาย รสชาติอาหาร รูป เสียง กลิ่น สัมผัสที่น่าพอใจ วัตถุสิ่งของ หรือแม้กระทั่งความยึดติดในร่างกายและชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
การปฏิบัติที่มันดูเหมือนลำบาก อย่างการอยู่ในป่า การฉันมื้อเดียว หรือการอยู่ป่าช้าเนี่ย เป็นการจงใจสร้างแรงเสียดทาน หรือความไม่สะดวกสบายขึ้นมา เพื่อกระตุ้นให้เราเห็นการทำงานของกิเลสในใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เช่น พอไม่ได้ฉันอาหารที่ชอบ ก็เห็นความหงุดหงิด ความไม่พอใจ โทสะ หรือความอยาก โลภะ พออยู่ในที่น่ากลัว ก็เห็นความกลัว โมหะ การฝึกอยู่กับสภาวะเหล่านี้โดยไม่หนี แล้วก็ใช้สติปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้จิตค่อยๆ คลายความยึดติดลง แล้วก็พัฒนาความเข้มแข็ง ความอดทน หรือขันติ สติ และปัญญาให้มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มีคำเปรียบเปรยที่สะท้อนแก่นธรรมของธุดงค์ได้ดีนะครับ ว่าเหมือนการรบในสงครามภายในจิตใจเราเอง เพื่อเอาชนะข้าศึกคือกิเลส การถือธุดงค์จึงไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการเข้าไปเผชิญหน้ากับโลกและชีวิตตามความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมาและลึกซึ้งที่สุด เพื่อให้เกิดความเข้าใจหรือปัญญา และสามารถปล่อยวางจากความทุกข์ที่มันเกิดจากความไม่เข้าใจและความยึดติดเหล่านั้นได้ในที่สุด
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง และยั่งยืนครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ทำให้เห็นภาพ แล้วก็เหตุผลเบื้องหลังอย่างลึกซึ้งเลย สรุปได้ว่าธุดงค์ 13 เนี่ยไม่ใช่แค่ชุดกฎระเบียบที่เคร่งครัดมากๆเท่านั้น แต่เป็นเหมือนกระบวนการฝึกฝนตัวเองที่ออกแบบมาอย่างแยบยลเลยนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่มุ่งมั่นจริง ๆ ที่จะขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ผ่านการใช้ชีวิตที่จงใจให้เรียบง่าย ลดการพึ่งพิงปัจจัยภายนอก ลดความยึดติดในทุกรูปแบบเลย และที่สำคัญคือการกล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่น่าพอใจของชีวิต อย่างความไม่เที่ยง ความทุกข์ และก็ความตาย เพื่อให้เกิดปัญญาและความหลุดพ้นในที่สุด
ถูกต้องเลยครับ และมีประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อนะครับ คือแม้ว่าพวกเราคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้และก็ไม่จำเป็นต้องถือปฏิบัติธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้โดยตรงในชีวิตประจำวัน เพราะมันเป็นข้อปฏิบัติที่เข้มงวดมาก แล้วก็เหมาะสมกับเพศภาวะของนักบวชผู้สละเรือนมากกว่า แต่ว่าหลักการหรือหัวใจที่อยู่เบื้องหลังข้อปฏิบัติเหล่านี้ กลับเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆ แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ
อืม ยังไงคะ
ลองพิจารณาดูนะครับ หลักการอย่างเช่นความสันโดษ คือการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ใช่การพยายามจะมีให้เท่าคนอื่นตลอดเวลา การใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อตามกระแสบริโภคนิยม การมีสติรู้เท่าทันความต้องการที่แท้จริงกับความอยากที่ไม่จำเป็นของตัวเอง การฝึกความอดทนต่อความไม่สะดวกสบายเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็การระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและความตายอยู่เสมอ อาจจะไม่ต้องถึงกับไปอยู่ป่าช้าหรอกครับ แต่แค่ระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนนะ หลักการเหล่านี้ล้วนเป็นเหมือนยาขนานเอกเลยครับ ที่ช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล ความทุกข์ แล้วก็เพิ่มความสงบเย็น ความรู้สึกพอเพียง และความสุขที่เกิดจากความเข้าใจในชีวิตประจำวันของเราได้ไม่น้อยเลย การลดความอยากได้ใคร่มีในสิ่งที่ไม่จำเป็น การพอใจในสิ่งที่มีอยู่ การบริโภคแต่พอดี การไม่ยึดติดกับความสะดวกสบายจนเกินไป ล้วนช่วยเรามีชีวิตที่เบาสบายขึ้น แล้วก็อาจจะพบกับความสุขที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะครับ
นั่นสินะคะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ชวนให้กลับมามองชีวิตตัวเองจริง ๆ เลยค่ะ ในยุคสมัยที่แบบเต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความซับซ้อน ความเร่งรีบ การแข่งขัน แล้วก็กระแสบริโภคนิยมที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลย การที่เราจะลองหยิบยกหลักการเบื้องหลังข้อปฏิบัติอันเก่าแก่เหล่านี้ดู เช่น การตั้งใจทำให้บางแง่มุมของชีวิตเรามันเรียบง่ายลงบ้าง การฝึกรู้ทันแล้วก็ลดความยึดติดในวัตถุ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความคิดเห็นของตัวเองลง หรือการหันมาบริโภคสิ่งต่างๆ อย่างมีสติแล้วก็เท่าที่จำเป็นมากขึ้น มันอาจจะให้แง่คิดหรืออาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายของยุคสมัยนี้ แล้วก็ค้นพบความสงบสุขที่แท้จริงจากข้างในท่ามกลางความวุ่นวายภายนอกได้หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อาจจะลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูได้นะคะ